สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แม่ก้อยกลับมาอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานมากๆนะคะ ด้วยความที่ติดภารกิจใดๆมากมาย วันนี้นะคะแม่ก้อยไปวัดมะขามมาค่ะ แล้วก็ซื้อของมาเยอะแยะมากมายเลยก็จะมารีวิวนะคะ ให้เพื่อนๆดูกันก็ คิดถึงค่ะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานมากๆเลยค่ะ เรามาเริ่มต้นกันด้วยชิ้นแรกเลยค่ะ นี่นะคะ ชิ้นแรกก็จะเป็น ของข้าวก่อนนะทุกคนมา อ่ะ อันนี้คือแบบมาจากตลาดเลยนะ สดๆซิงๆเลยนะคะ ทุกคนนี่อ่ะเสียงดังกันไปเลยกับแกรบกับแกรบนี่นะคะ ก็คือเป็นคุณเจนค่ะ ปลาทอด คุณเขาเรียกว่าอะไรปลาทอดคุณเจนค่ะ จะบอกว่าเจ้าเนี้ยพี่เจนใจดีมากนะ กินมาหลายปีคือจะบอกว่าหลากหลายสิบปีเลยก็ได้ค่ะทุกคนค่ะนี่ค่ะเขาจะมีปลาสลิดทอดนะคะเขาจะมีทั้งทั้งบริการแบบทอดแล้วก็ซื้อมากินแบบนี้เลยนะคะ หรือว่าใครจะซื้อเนื้อปลาแห้งกลับมาทอดเองที่บ้านก็ได้ค่ะเขาจะมีหลากหลายเลยมีไข่ปลา มีเนื้อปลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าวันนี้แม่ก้อยอยากกินไข่ปลาทอดมากๆเลยค่ะ ก็เลยสั่งไข่ปลาทอดกล่องนี้หนึ่งร้อยบาทค่ะทุกคนนี่เลยกระอุ้ยไข่ปลาทอดคุณเจนนะคะ ตามนี้เลยเขาจะมีปลาสลิดไข่ปลาสลิดเนื้อปลาสลิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มี ปลาเยอะแยะมากมายค่ะ ใครที่ไปวัดศาลเจ้าตลาดวัดศาลเจ้าก็จะรู้ดีนะคะ ทุกคนอ่ะ นี่เลยทั้งหมดนี้หนึ่งร้อยบาทนะคะ เดี๋ยวจะมาชิมกัน จริงๆอ่ะตอนซื้อมานะกรอบมากนะหอมมากนะ แต่ด้วยความที่ผ่านมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะ ไม่คาวเลยนะ อืมอืม มัน มาก มันเลยนะ มันที่สุด ไข่ปลาแตะในปาก มันจะเป็นเค็มๆถ้าได้ข้าวเหนียวน้ำจิ้มซีฟู้ดสักหน่อยนะทุกคนโอ้ย อืม ไข่มันละลายในปากมันมันมากทุกคน ไข่คำ การที่เราแบบ ได้ไข่ปลาทอดมาทุกคนแล้วก็ เคี้ยวแล้วแบบไข่เล็กๆมันละลายในปากมันก็จะมีความมันของปลาแบบอืม ถ้าได้ข้าวสวยร้อนๆนะแล้วก็แบบ พริกน้ำปลาหน่อยนึงนะทุกคน รับรองได้เลยอือหือ เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมแล้วค่ะทุกคนค่ะเนี่ยอ่ะเอาไป วันนี้นะคะ เมนูนี้จัดไปใครอยากชอบใครชอบนะคะ ก็ตามไปได้เลยค่ะ คุณเจนปลาทอดจ้า